บทที่สิบสอง อาทิตตปริยสูตร เอวังเมสุตังเอกังสมยังภควาขยายังวิหารติ ขยาสีเสสิทธิง ภิกขุส สหัสเสนะตะโขภควาภิกขุอามันเตสิสัพพังภิกขเวอาทิตตังกินจิ ภิกขเวสัพพังอาทิตตังจักขุ ภิกขเวอาทิตตังรูป รูปาอาทิตตาจักขุวิญญาณังอาทิตตังจักขุสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิทังจักขุสัมผัสปัจจยาอุปชยติ เวทยตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัมปิอาทิตตังเกนะอาทิตตังอาทิตตังราชนิคาโทคณิคาโมทนิคาอาทิตตังชาติยาชมรเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปยเสหิอาทิตันติวัฏามิโสตังอาทิตตังกสัทธาอาทิตตาโสตวิญญาณังอาทิตตังโสตสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิทังโสตสัมผัสปัจจยาอุปชยติเวทยตัง สุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัมปิอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังราชนิคาโทคมิคาโมทนิคาอาทิตังชาติยาชมรเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิ โทมนัสเสหิอุปยาเสหิอาทิตันวัฏามิทานังอาทิตังคันธาอาทิตาคานวิญญาณังอาทิตังคานสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิทังคานสัมผัสปัจจยาอุปชยติเวทยตังสุขังวาตังสุขังวา อทุกขมสุขังวาตัมปิอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังราชนิคาโทคณิคาอาทิ โทคณิคาอาทิตังชาติยาชมรเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิ โหมนัสเสหิอุปยาเสหิอาทิตันติวัฏามิ ชิวหาอาทิตังรัสสาอาทิตัง ชิวหาวิญญาณังอาทิตังชิวหาสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิทังชิวหาสัมผัสปัจจยาอุปชยติเวทยตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัมปิอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังชาราชนิคาโทคณิคาโมทนิคาอาทิตังชาติยาชมรเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปยาเสหิ อาทิตัน ติวัฏามิ กายโยอาทิตโตโพภัพพาอาทิตตากายวิญญาณังอาทิตตังกายสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิทังกาย กายสัมผัสปัจจยาอุปชยติเวทยตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัมปิอาทิตตังเกนะอาทิตตังอาทิตตังราชนิคาโทคณิคาโมทนิคาอาทิตตังชาติยาชมรเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิ โทมนัสเสหิอุปยาเสหิอาทิตตัน ติวัฏามิ มโนอาทิตโตธัมมาอาทิตตามโนวิญญาณังอาทิตตังมโนสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิทังมโนสัมผัสปัจจยาอุปชยติเวทยตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมะสุขังวาตัมปิอาทิตตังเกนะอาทิตตังอาทิตตังราชนิคาโทคนิคาโมทนิคาอาทิตตังชาติยาชมรเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปยาเสหิอาทิตตันติ วาวทามิเอวังปัสสังภิกขเวสุตวาอริยสาวโก จักขุสมิงปินิพินทติรูเปสุปินิพินทติ จักขุวิญญาเนปินิพินทติจักขุสัมผัส เสปินิพินทติยัมปิทังจักขุสัมผัสปชยาอุปชยติเวทยตังสุขังวาทุกขัง วาทุกขมะสุขังวาตัสมิงปินิพินทติ โสตัสมิงปินิพินทติเทสัน ทัสเสปิสุปินิพินทติโสตวิญญาณังเนปินิพินทติโสตสัมผัสเสปินิพินทติยัมปิทังโสตสัม สัมผัสปชยาอุปชยติ เวทยตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมะสุขังวาตัสมิงปินิพินทติคานัสสมิงปินิพินทติคันเทคันเทสุปินิพินทติคานวิญญาเนปินิพินทติคานะสัมผัสเสปินิพินทติยัมปิทังคานะสัมผัสปชยาอุปชยติ เวทยตังสุขังวาทุกขังวา อทุกขามะสุขังวาตัสมิงปินิพินทติชิวหายปินิพินทติละเสสุปินิพินทติชิวหาวิญญาเนปินิพินทติชิวหาสัมผัสเสปินิพินทติยัมปิทังชิวหาสัมผัสปชยาอุปชยติเวทยตังสุขังวาทุกขัง วาทุกขามะสุขังวาตัสมิงปินิพินทติกายสมิงปินิพินทติโพพระเพสุปินิพินทติกายวิญญาเนปินิพินทติกายสัมผัสเสปินิพินทติ ยัมปิทังกายสัมผัสปชยาอุปชยติเวทยตังสุขังวาทุกขังวา อทุกขมะสุขังวาตัสมิงปินิพินทติมนัสสมิงปินิพินทติธัมเมสุปินิพินทตินะมโนวิญญาเนปินิพินทติมโนสัมผัสเสปินิพินทติยัมปิทัง มโนสัมผัสปชยาอุปชยติเวทยตังสุขังวาทุกขังวา อทุกขมะสุขังวาตัสมิงปินิพินทตินิพินทังวรัชติ วิราคาวิมุตจติวิมุตตัสมิงปิวิมุตตมีติ ญาณัง โหติขีนา ชาติสุ วุสิตังพรหมจริยังกตังกะละนิยังปะนาปะลังอัตตตายาติปชานาติติ อิทมะโวจะ ภควาอัตขมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันตุง อิมัสสมินจะปนะเวยากะละนัสสมิง มัจยมาเนตัสสะภิกขุสหัสสะ อนุปาทายะอาสเวหิจิตตานิวิมุตติงสูติ บทที่สิบสาม Anattalakkhaṇasuttaṃ. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā bārāṇasiyaṃ viharati isipatane migadāye. Atha kho bhagavā pañcavaggiyā bhikkhū āmantesi: Rūpaṃ bhikkhave anattā, rūpañca idaṃ bhikkhave attā abhavissa, nayidaṃ rūpaṃ ābādhāya saṃvatteyya, labbhetha ca rūpe, evaṃ me rūpaṃ hotu, evaṃ me rūpaṃ mā ahosīti. Yasmā ca kho bhikkhave rūpaṃ anattā, tasmā rūpaṃ ābādhāya saṃvattati, na ca labbhati rūpaṃ, evaṃ me rūpaṃ hotu, evaṃ me rūpaṃ mā ahosīti. Vedanā anattā, vedanā ca idaṃ bhikkhave attā abhavissa, nayidaṃ bhikkhave bhāvā ābādhāya saṃvatteyya, labbhetha ca vedanā, evaṃ me vedanā hotu, evaṃ me vedanā mā ahosīti. Tasmā ca kho bhikkhave vedanā anattā, tasmā vedanā ābādhāya saṃvatteyya na ca labbhati vedanā, evaṃ me vedanā hoti, evaṃ me vedanā mā ahosīti. Saññā anattā, saññā ca idaṃ bhikkhave attā abhavissa, nayidaṃ saññā ābādhāya saṃvatteyya, labbhetha ca saññāya, evaṃ me saññā hotu, evaṃ me saññā mā ahosīti. Tasmā ca kho bhikkhave saññā anattā, tasmā saññā ābādhāya saṃvattati, na ca labbhati saññāya, evaṃ me saññā hotu, evaṃ me saññā mā ahosīti. Saṅkhārā anattā, saṅkhārā ca idaṃ bhikkhave attā abhavissa, na saṃsu yayidaṃ saṅkhārā ābādhāya saṃvatteyyuṃ, labbhetha ca saṅkhāresu, evaṃ me saṅkhārā hontu, evaṃ me saṅkhārā mā ahesunti. Yasmā ca kho bhikkhave saṅkhārā anattā, tasmā saṅkhārā ābādhāya saṃvattanti, na ca labbhati saṅkhāresu, evaṃ me saṅkhārā hontu, evaṃ me saṅkhārā mā ahesunti. Viññāṇaṃ anattā, viññāṇañca idaṃ bhikkhave attā abhavissa, nayidaṃ viññāṇaṃ ābādhāya saṃvatteyya, labbhetha ca viññāṇe, evaṃ me viññāṇaṃ hotu, evaṃ me viññāṇaṃ mā ahosīti. Tasmā ca kho bhikkhave viññāṇaṃ anattā, tasmā viññāṇaṃ ābādhāya saṃvattati, na ca labbhati viññāṇaṃ, evaṃ me viññāṇaṃ hotu, evaṃ me viññāṇaṃ mā ahosīti. Taṃ kiṃ maññatha bhikkhave rūpaṃ niccaṃ vā aniccaṃ vāti. Aniccaṃ bhante. Yampanāniccaṃ dukkhaṃ vā taṃ sukhaṃ vāti. Dukkhaṃ bhante. Yampanāniccaṃ dukkhaṃ vipariṇāmadhammaṃ kallaṃ nu taṃ สมนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหามัสมินะเอโสมิอัตตาติโน เหตังภันเตตังกิงมัจยถะภิกขเวเวทนานิจจาวาอนิจจาวาติอนิจจังภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิ วิปริณามะธัมมังกลังนุตัง มะสัมมานุ ปัสสิตุงเอตัง มะมะ เอโสหามัสมินะเอโสมีอัตตาติโน เหตังภันเตตังกิงมัจยถะภิกขเวสัญญาอนิจจา อนิจจาวาติอนิจจังภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปนินามะธัมมังกลังนุตัง สามานุ ปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหามัสมินะเมโสอัตตาติโนเอตังภันเตตังกิงมัจยถะ ภิกขเวสังขารานิจจังวาอนิจจังวาติอนิจจังภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังภันเตยัมปนานิจจังทุกขัง วิปริณามะธัมมังกลังนุตังสัมมานุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหามัสมินะเมโสเอ เมอัตตาติเอมิโน เอตังภันเต กิงยังมัจยถะภิกขเววิญญาณังอนิจจังวาอนิจจังวาติอนิจจังภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังวาติทุกขังภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามะธัมมังกลังนุตัง สัมมานุส ปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหามัสมินะเมโสอัตตาติโนภันเต ตัง ตัสมาติหะมะภิกขเว ยังกินจิรูปังอตีตานะคปัจจุปนังอัจจตังวาพหิทาวาโอลานิกังวาสุขุมังวาหิตังวาปณิตังวายันทุเรนสันติเกวาสัพพัน รูปังเนตังมะมะนะเมโสหามัสมินะเมโสอัตตาติเอวะเมตังยถาภูตังสัมผัสปชยาทัพพันพัง ยากาจิเวทนาอตีตานาพันจุปนาอัจฉตาวาพหิทาวาโอลานิกาวาสุขุมาวาหินาวาปณิตาวา ยาทุเรนสันติเกวาสัพพาเวทนาเนตังมะมะนะเมหามัสมินะเมโสอัตตาติเอวะเมตังยถาภูตังสัมผัสปชยายะทัพพันพังยา กาจิสัญญาอตีตานาพันปัจจุปนาอัจจตาวาพหิทาวาโอลานิกาวาสุขุมาวานินาวาปณิตา วาทุทุเลสันติเกวาสัพพาสัญญานะตังมะมะนะเมโสหามัสมินะเมโสอัตตาติเอวะเมตังยถาภูตังสัมผัสปชยาทัพพันพัง เยเกจิสังขาราอตีนะขมัญจุปนาอัจฉตาวาพหิตาวาโอลานิกาวาสุขุมาวานินาวตาปณิตาวาเยทุเลสันติเกวาสัพพะสัพเพสังขาราเนตังมะมะนะเมโสหามัสมินะเมโสอัตตาติ เอวะเมตังยถาภูตังสัมผัปปชยาทัพพังพัง ยังกิญจิวิญญาณังอตินาคปัจจุปนังรัชตาวังพาหิทาวาโอลานิกังวาสุขุมังวานิหีนาวังปณิตังวายันทุเรนสันติเกวาสัพพังวิญญาณังเนตังมะมะนะเมหามัสมินะเมโสอัตตาติเอวะเมตังยถาภูตังสัมผัปปชยาทัพพันพังเอวังปัสตังภิกขเวสุตตวาอริยสาวโกรูปัสสมิงปินิพินทติเวทนายปินิพินทติสัญญายปินิพินทติสังขาเรสุปินิพินทติวิญญาณัญจะมิงปินิพินทตินิพินทังววิรัชติวิราคาวิมุตจติวิมุตตัสมิง วิมุตตมีติญาณังโหตุขีนาชาติ วุสิตังพรหมจริยังกตังกะลียัง นาปะลังอิทธตายาติป ชานาติติอิทมะโวจะภควาอัตตมะนาปัญจวัคคียาภิกขุภควโตภาสิตัง อภินันทุง อิมัสสมินะ ปนะเวยะกะละนะ นัตมังภิกยะมะเนปัญจวัคคียานังภิกขุนังอนุปาทายะอาสเวหิจิตตานิวิมุตจิงสูติ